ชาวลัคนาราศีเมถุนสวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2568 ซึ่งถ้าไม่นับดาวจันทร์ในช่วงนี้เรามีดาวอาทิตย์และดาวพุธโคจรยกย้ายราศี โดยวันที่ 15 มิถุนายนเวลา 11:15 น.ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุน และวันที่ 23 มิถุนายนเวลา 1:05 น.ดาวพุธโคจรยกย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีกรกฎค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูคำพยากรณ์ฉัตรขอแทรกเกร็ดความรู้เรื่องพระพุทธรูปประจำดาวอาทิตย์และดาวพุธนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างและพลังงาน พระพุทธรูปประจำดาวอาทิตย์คือพระพุทธรูปปางถวายเนตร จากเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้แล้ว เสด็จไปยืนทางทิศอีสานของต้นศรีมหาโพธิ์และทอดพระเนตรมองต้นไผ่โดยไม่กระพริบตาเป็นเวลา7 วัน ณ สถานที่ที่เรียกว่าอนิมิสเจดีย์ การบูชาพระพุทธรูปปางถวายเนตรจะช่วยเสริมบารมีด้านความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้าด้วยเกียรติยศ ขจัดความมืดบอดและอุปสรรคต่างๆ พร้อมทั้งสอนใจให้รู้จักความถ่อมตน ไม่ถือดี ไม่หยิ่งทะนง ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารและการเดินทาง พระพุทธรูปประจำดาวพุธคือพระพุทธรูปปางอุ้มบาท จากเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตเป็นครั้งแรก เพื่อโปรดสัตว์และสอนธรรม การบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทจะช่วยให้ผู้ที่บูชามีความอุดมสมบูรณ์และมีเมตตามหานิยม
สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนนี้ โดยภาพรวมจากการที่ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ช่วงนี้ท่านจะโดดเด่นในสังคม สมาชิกในครอบครัวหรือคนที่รู้จักส่วนมากจะเป็นผู้ชาย ท่านจะมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับบุคคลชั้นนำหรือบุคคลในวงราชการเป็นข้าราชการหรือเป็นบุคคลชั้นนำในสังคม ประสบความสำเร็จในชีวิต มีอนาคตที่แจ่มใสค่ะ นอกจากนี้อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริยังใช้คำว่าท่านเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง ติดเพื่อนขาดเพื่อนไม่ได้ แวดล้อมไปด้วยเพื่อนใหม่ มีเพื่อนใหม่คบหาอยู่เรื่อยๆ มีการเดินทางโยกย้ายฉัตรขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับดาวอาทิตย์นะคะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมถุน ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด ช่วงนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการสาขาใหม่ในต่างจังหวัดค่ะ ก็ได้มีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับหอการค้าจังหวัดนะคะ ซึ่งการย้ายที่ทำงานครั้งนี้ก็ทำให้ได้พบเพื่อนใหม่หลายคน โดยเฉพาะกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่กลุ่ม YEC ที่กลายมาเป็นเครือข่ายสำคัญค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนก็ทำงานรับราชการในส่วนที่เกี่ยวกับงานศิลปะโบราณต่างๆนะคะทีนี้ท่านก็ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าโครงการจัดนิทรรศการระดับชาติ ทำให้ท่านได้ทำงานร่วมกับผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์รวมทั้งศิลปินชื่อดังจากหลายจังหวัด ความสำเร็จของโครงการทำให้ท่านเป็นที่จดจำในแวดวงศิลปะ พร้อมกับได้เพื่อนใหม่จากทั่วประเทศที่คอยติดต่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอยู่เสมอค่ะ และเมื่อดาวพุธโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนจะหาเงินด้วยปัญญาและการสื่อสารค่ะ ท่านติดต่อกับผู้อื่นในด้านปัญญาความรู้ หาเงินได้ด้วยการพูด การเจรจา การเขียน หรือทางการค้า มีทักษะในการเจรจาต่อรอง แต่ก็ควรระวังอย่าใช้เล่ห์เหลี่ยมในการหาเงินค่ะ เพราะบางท่านก็อาจจะมีแนวโน้มคิดถึงแต่เรื่องเงินและการหารายได้ค่ะ
ฉัตรขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับดาวพุธนะคะ คือท่านก็เป็นชาวลัคนาราศีเมถุนละค่ะ แล้วก็ทำงานเป็น content creator ท่านก็เริ่มรับงานเขียนบทความให้กับเว็บไซต์ต่างๆ ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องระวังไม่ให้โลภมากจนรับงานเกินตัวหรือสัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้เพื่อให้ได้งานค่ะหรือตัวอย่างเหตุการณ์ที่2ค่ะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนทำงานเป็นเซลล์ ท่านก็ได้รับโอกาสเจรจาดีลใหญ่กับลูกค้าองค์กรหลายรายนะคะ และท่านก็มีทักษะการพูดที่ดี มีทักษะการเจรจาต่อรองที่ดี ทำให้ปิดยอดขายได้สูงกว่าเป้าหมาย แต่ระหว่างนี้ก็ต้องระวังไม่ให้คิดแต่เรื่องเงิน จนใช้วิธีที่ไม่สุจริตหรือว่าโกหกลูกค้า เพราะว่าจะส่งผลเสียในระยะยาวค่ะ ทั้งนี้นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ ความรู้สึก และส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเรา จะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา มาดูกันว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้างนะคะ
วันที่ 16 กับ 17 มิถุนายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกุม ชาวลัคนาราศีเมถุนจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่อยู่ไกลหรือว่าอยู่ต่างประเทศ หรือบางท่านก็จะได้เดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าท่านมีศรัทธามีความเชื่อในศาสนา หรือบางท่านก็จะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเพราะบุคคลเพศหญิงค่ะวันที่ 18 กับ 19 มิถุนายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน 2 วันนี้เหมาะสำหรับการทำงาน การสร้างชื่อเสียง การแสดงความสามารถในหน้าที่นะคะ ท่านจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสุภาพสตรี และท่านก็จะเป็นที่รักเป็นที่นิยมค่ะ วันที่ 20 ถึง 22 มิถุนายน ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ ช่วง 3 วันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการทำกำไรนะคะ เพราะว่าท่านจะเป็นที่รักเป็นขวัญใจของประชาชนถือว่าเป็น 3 วันที่ดีมากๆค่ะ วันที่ 23 กับ 24 มิถุนายน ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภ ท่านอาจจะมี ประเด็นปัญหาบางอย่างจากผู้หญิงนะคะ หรือบางท่านก็ใช้เงินกับครอบครัว ใช้เงินกับการดูแลสุขภาพ ดังนั้น 2 วันนี้นะคะ ขอให้เน้นในเรื่องของการทำบุญทำกุศลนะคะ จะได้ผลดีค่ะ วันที่ 25 กับ 26 มิถุนายน ดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุน ท่านจะมีบุคลิกที่อ่อนโยน เป็นที่รู้จักมักคุ้นของผู้คนทั่วไปนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ค่ะ วันที่ 27 กับ 28 มิถุนายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีการเงินที่ดีนะคะ มีรายได้มั่นคงนะคะ ถือว่าเป็น 2 วันที่ดีค่ะ แล้วก็มาถึงวันที่ 29 กับ 30 มิถุนายน ดาวจันทร์สถิตณราศีสิงห์นะคะ 2 วันนี้เหมาะกับการสื่อสาร การเดินทาง การปรับเปลี่ยนสถานที่ ปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการพบปะกับพี่ๆน้องๆค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆในวันเหล่านี้ค่ะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2568 ได้แก่ วันที่ 17 วันที่ 18 วันที่ 19 วันที่ 21 วันที่ 22 วันที่ 24 วันที่ 25 วันที่ 26 และวันที่ 29 มิถุนายนค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวได้รับพรจากพระ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา มีความสุขความเจริญในทุกย่างก้าว ขอให้ดวงดาวทั้งหลาย อำนวยพรให้ท่านประสบแต่สิ่งดีงาม มีแต่โชคลาภความสำเร็จ มีคนดีคนเก่งเข้ามาช่วยเหลือในชีวิต และขอให้ครอบครัวมีความอบอุ่น มั่นคง เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ